อ่ะข้อมูลครับสามสิบเอ็ดกับสิบแปดครับสิบสามปีครับนี่คือความเก๋ากับ
และไม่ถอยซะด้วยครับเพชรธนง ยืนจ้องตายืนมองตากันเลยครับใกล้ๆ
โอ้รุ่นใหญ่ใจนิ่งครับเพชรธนง ประสบการณ์เหลือเฟือครับ ดีดแข้งซ้ายครับอ่าแข้งซ้ายหน้าถือว่าใช้ได้ครับ โอ้แต่เจอซ้ายหน้าของเพชรธนงไปเหมือนกันครับ
โอ้ซ้ายแค่ออกได้เยอะจริงๆครับลูกเตะลูกถีบอาวุธจึกจักจึกจักโอ้หวดล่างเลยครับเพชรธนง คืนด้วยหมัดครับมาดี้
ผมต้องเตะขู่เด็กหน่อยครับเด็กมันไม่กลัวครับ
เด็กไม่กลัวไม่พอครับแถมสู้อีกต่างหากครับวันนี้ โอ้ยหมัดขวา
วงในรัดเพชรธนงแม่ตั้งขวางเป็นซะด้วยครับมาดี้ครับ โอ้อายุสิบแปดปีจากอิหร่านนี่เรียนมวยไทยได้เร็วมากครับ โอ
โอ้โห้
ยแม่
ชะงักชะงันโดนเลย
เนี่ยครับมัวไปชะงักครับ
หลุดครับแข้งขวา แหมซ้ายยังได้ปลายๆขยับขยับจะออกไม่ออกครับเพชรธนง หวดขวา
โอ้โห ขวามามาดี้คืนซ้าย หลุดครับเนี่ยครับลูกเก่าครับดึงนิดเดียวครับ
ยิ่งทำก็จะยิ่งมั่นใจขึ้นเลยครับเพชรธนงครับในขณะที่มาดี้โดนเยอะๆมันก็ไม่แน่ซะแล้วครับอยู่ที่จิตใจอยู่ที่หัวใจเลยครับ หลุดต่างคนต่างหลุด ไม่มีถอยอยู่เลยครับวันนี้หลุดก็โดนอีกสิครับ เริ่มใช้ความเก่านี่ขู่หนักครับตอนนี้ครับขู่ฟ่อฟ่อฟ่อ
โอ้ดูจะหักหลังอีกต่างหากครับโอ้เพชรธนงครับ โอ้มาดี้ครับ โอ้พี่แกโอ้โหตีหน้ายักษ์เข้าใส่เลยครับ เด้งตี โอ้ต้องรัดล่างครับป้องกันตัวไว้ก่อนครับมาดี้
ถึงตัวตลอดครับเพชรธนง แหมวงในนี่มาดี้นี่ทำอะไรได้ไม่ค่อยถนัดนะครับ หนึ่งสอง เดินสายอาดอาดเข้าไปครับเพชรธนงหลุดครับโอ้โห
หลุดนี่ครับโอ้เรื่องของประสบการณ์ล้วนๆครับโอ้โห
โอ้ใจเย็นๆ ขยับเดินเร็วเลยครับเพชรธนง มาดี้ต้อง จะกวาดเข้าไม่ล้มอีก
โอ้
ต้องเสริมความมั่นใจมากกว่านี้ครับในการออกอาวุธ
โอ้หลังจากหลุดไปหลายๆทีนี่ดูกล้าๆกลัวๆเลยครับมาดี้ โอ้แล้วเพชรทนงแกตีหน้ายักษ์เข้าใส่ด้วยครับ
ขยับหลอกครับออกแข้งขวา
ขยับซ้ายออกขวาครับโอ้เนี่ยครับมีหมัดด้วยครับ โอ้มาดี้ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดกว่านี้ครับ
วันนี้เปิดคลาสสอนมวยน้องเลยครับเพชรทนง ขยับจี้ไปใกล้ๆอีก
หวดขวาครับโอ้
โอ้ย
สวยครับ แม่มาอีกมาอีกมาดี้
แล้วปล่อยให้เพชรทนงนี่เดินลุยเข้าหาตลอดเลย
ชกในเชิงรับยังไงก็เสียเปรียบครับมาดี้
ต่อยลำตัวครับ แหมเพชรทนงก็ถ้าเป็นสนุกก็ต้องบอกว่ากำลังเข้าเบรกเลยครับกำลังทำได้เลยครับ ขู่น้องแล้วน้องกลัวซะด้วย เนี่ยหลุดครับโดนอีก
นี่อีก
ดีว่าเป็นปลายปลายแข้ง
โอ้ดูสลับเท้าครับ โอ้มั่นใจเลยครับเพชรทนงครับ หัวซ้ายไปอีก
ภาษามวยก็จะบอกว่าเขมือบไปค่อนตัวแล้วครับ
โอ้คมครับ โอ้มาดี
เนี่ย
คึก
พอหลุดแล้วทางมาดี้นี่เตะไม่ได้ครับ เนี่ยจังหวะมันชะงักชะงันไปหมดครับมาดี้
แล้วพะวงนะครับ
กลับมาครับอ่ะเตะพับในได้ครับขยับโอ้โหจะออกซ้ายเปลี่ยนเป็นขวาหวดอีกแล้ว เนี่ยรัดในก็พอทำอะไรไม่ได้ก็รัดแน่นเลยครับชิงความได้เปรียบมาดี้นี่วงในนี่ทำอะไรไม่ได้เลย
ล่างครับ อีกแล้วครับ โอ้ความมั่นใจดูจะหายไปหมดเลยครับมาดี้ครับ
โอ้โห ต้องงัดหมัดมาสู้เลยละครับ จะต้องทำอะไรสักอย่างเลยครับมาดี้
โอ้แล้วเพชรทนงแกก็กูเอากูเอาครับ
อ่ะจิ้มขวาครับอ่ะขยับจะออกเลยครับ
โอ้ยแม่
กระโดดเตะซะเลย ครับ แต่ว่าข้อสำคัญก็คือเพชรธนงนี่ไม่ถอยซะด้วยครับไม่ชกในเกมรับเลยครับ เดินบุกเข้าหาตลอด หวดคืน เขาเรียกว่าตัดไม้ข่มน้ำเลยครับ ทำเอามาดีนี่อาจจะ บางจังหวะนี่เสียจังหวะไปเลย เนี่ยโดนเลยนะครับแข้งซ้าย
อืม
เกี่ยวไว้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เหลี่ยมมวยนี่โอ้โหยังสบายๆเลยครับเพชรธนงครับ โอ้มาดีนี่ต้องเสริมกระดูกครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เพชรธนงช่วยให้ครับ อืม
โอ้โอ้โอ้แม่โดนฐานล่างเยอะๆครับ
โอ้มีสะดุ้งครับ ออกหมัดดีครับเนี่ยครับ คือจริงๆแกออกหมัดได้ครับ
อาจจะต้องต่อเนื่องเลยนะครับหมัดของมาดี้
ใช่ครับพอไม่ต่อเนื่องในเพชรธนงก็ดึงเข้ามาก่อนนะครับ
เนี่ยปิดบังอีกครับแข้งขวา ไม่ถอยครับยืนอยู่กลางเวทีครับวนไปรอบๆครับเพชรธนง บีบยันไว้ไม่ให้มาเข้าใกล้ครับ
หมัดหนึ่งสองครับอ่ะแข้งซ้าย
โอ้โหเปลี่ยนอีกแล้ว
โอ้ <laughs> อ่ะอ่ะยังไงต่อป้ายหน้าอืมกรรมการแยกก่อนครับ จับจับแล้วจะเทจะเทอืมโอ้ดูป้ายหน้ายังอยู่เลยครับ
โอ้ป้ายมิดเลยครับ สังเกตเพชรธนงก็เริ่มจะผ่อนเลยนะครับยกนี้ พอเข้ามานี่ก็เก็บอาวุธครับ อืมวันนี้อึดอัดไปหมดเลยครับมาดี้ครับทำอะไรมันขาดขาดเกินเกิน ไม่ได้ดั่งใจเลย
อืม ดูครับแล้วเพชรธนงแกก็เนี่ยครับจุกจิกครับ อ่าไม่ได้ก็ป้องกันตัวครับกอดไว้ก่อนครับ เดินเข้าไปเตะอีก
เนี่ยทีทำลายจังหวะครับ มาดี้เข้ามาโอ้โหโดดเตะมันก็ยังไม่ได้
แล้วดูแกวิ่งเข้ามาเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ไม่ทำอะไรด้วยครับโอ้โห
เดาใจยากครับแบบนี้เอาจิ้มลำตัว
โอ้ บางทีวิ่งมาขู่ครับ ตกใจครับมาดิ
อ่ะก็ต้อง ไปเก็บประสบการณ์มาแล้วครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่หาได้บนสังเวียนนี้ครับมาดี้สเปตาลี่
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับเพชรธนงเพชรวังล่างครับจอมเก่าจากระยองครับวันนี้สอนเชิงหนุ่มจากเปอร์เซียไปแบบเหนือชั้นเลยครับ